เพิ่นสิรับบ่รับ
พ่อบ่รับหนูก็บ่ว่าหยังค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่พ่อ หนูก็ความสามารถหนูก็ได้ส่ำนี้เนาะ
แต่ว่าใจนี้อยากมาอยู่สาวน้อยเพชรแพง 100% ไหม
ใช่ค่ะ หนูอยากไป
เป้าหมายมาอยู่สาวน้อยแพงนี่ เป้าหมายคืออะไร
การร้องการรำ แล้วก็หนูอยากหาเงินมาช่วยทางบ้านนำค่ะ เพราะว่าทางบ้านหนูมันก็บ่ค่อยมีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สวัสดีเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ผมได้มาหาอีหล่าครับ อยู่ลาดพร้าว 107 ครับ พอดีมาพ้อเอฟซีนะครับ เดี๋ยวผมพามาเปิดใจ มาสอบถามเพิ่นว่าความในใจเพิ่นมีแบบใดกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงอ้าย มื้อนี้อยู่คนจังหวัดใดครับเนี่ย
โอ้ ผมคนศรีสะเกษครับ
เอ้าบ่
ครับ
อำเภอไหน
อยู่อุทุมพรพิสัย
ใกล้บ้านน้องบ่
มันก็ประมาณ 40 กิโลอยู่ครับ
เคยไปบ้านเพิ่นจักเทื่อบ่
บ่เคยไป ขนาดบ้านผม 2 ปีบ่ทันได้กลับอยู่
อ๋อ เฮ็ดงานอยู่แถวนี้
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ บ่ได้กลับ
บ่
บ่มีโอกาสได้กลับบ้านจักเทื่อ
เดี๋ยวติดตามน้องมาตั้งแต่มื้อใดครับเนี่ย
มาตั้งแต่แรกๆ พุ้นล่ะ มาตั้งแต่มันบ่แม่นคลิปแรกที่ว่าเพิ่นมาสัมภาษณ์กับพ่อดอก
ครับ หลังนั้นบ่
หลังจากนั้นประมาณอันนี้
ช่วงเพิ่นออกเพลงยัง
ที่มาเบิ่งคลิปแรกเพิ่นยังอยู่สำโรงอะนะ
อ๋อ โอเค รู้แล้ว อันคลิปแรกอยู่สำโรงคือ อันนั้นคือคอนเสิร์ตแรกเพิ่น วันแรกที่น้องขึ้นเวทีสาวน้อย ขึ้นเวทีแบบเต็ม อยู่สาวน้อยเต็มโต มื้อแรก อยู่สำโรง คอนเสิร์ตอยู่สำโรงเนาะ มื้อนั้นแม่นบ่ เห็นน้อง ไปเบิ่งคลิปมื้อนั้น
เห็นคลิปมื้อนั้นล่ะ
บ่ แล้วเป็นไงซุมื้อนี่ เบิ่งแล้วเป็นไงความรู้สึก
มันก็ โอ้ เด็กน้อยผู้นี้ หน้าซื่อๆ หน้านี่ ว่า
ความรู้สึกใจเจ้า เอา เห็นเด็กน้อยผู้นี้เป็นแบบไหน คือได้มาติดตาม
ที่แรกก็ว่าคนศรีสะเกษ เอ้ย คนศรีสะเกษ มันสิมีแววคนอย่างคนนี้อยู่บ่ ว่าคนศรีสะเกษอะ ก็เลยตามเบิ่งน้องเรื่อยๆ นะ ครับ ตามเบิ่งลูกสาวเรื่อยๆ อีหล่าเรื่อยๆ ตามเบิ่งไปเบิ่งมาก็เลยเข้าแล้วก็ออกบ่ได้
นั่น เห็นบ่ เข้าแล้วออกบ่ได้
หาทางออกบ่ได้ ทีนี้
เบิ่งคลิปซุมื้อแม่นบ่
เบิ่งคลิปซุมื้อ
มื้อใดบ่ได้เบิ่งเป็นไดครับ
บ่ได้เบิ่งมันก็ขาดๆ หยังไปอย่างหนึ่ง
คือจั่งแบบว่าเอา เว้าง่ายๆ สรุปง่ายคือน้องเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเจ้าแล้วเนาะ
แม่นอยู่
คือจั่งเฮากินข้าวแล้วต้องกินน้ำเนาะ
เออ กินข้าวแล้วกินน้ำ
เอาซุมื้อนี่กินข้าวกินน้ำแล้วต้องเบิ่งคลิปบ่ ต้องเบิ่งซุมื้อ
มาปุ๊บก็ต้องเบิ่งคลิปก่อน เบิ่งคลิปก่อน จั่งสิได้นอน อ๋อ เลิกงานมาปุ๊บก็เบิ่งคลิปแล้วก่อน หาคลิปน้อง หาคลิปอีหล่าก่อน หาช่องใดสิลงคลิปอีหล่า หาเบิ่งอันนี้ หาเบิ่ง
แล้วเสียงน้องเป็นแนวใด ความคิดเจ้า
ผมก็ว่าเสียงก็ดีอยู่ เสียงสะอาดดี เสียงสะอาด เสียงอันนี้
น้องมีเสน่ห์ในตัว
มันคล้ายๆ ว่า คล้ายๆ มัน ถามว่าเสียงดีกว่าหมู่ก็บ่ได้ แต่เสียงมีมนต์สะกด มันสามารถที่ได้ยินเสียงน้องมาปุ๊บ เขาต้องโฟกัสทันทีเลยว่า
ต้องเบิ่ง
เออ ต้องเบิ่ง เขาต้องจ้องเลยทีนี้ เขาต้องจ้องเบิ่งอย่างเดียว
บ่ฮู้เป็นหยัง
บ่ฮู้เป็นหยังอะ
แต่ได้ยินเสียงปุ๊บนี่
เออ
ตาพ่อแม่ที่หน้าเวทีนี่ต้องจ้องน้องอย่างเดียว
เออ ต้องจ้องอันนี้เลย คล้ายๆ มันมีพลังอะ มีคล้ายๆ มีมนต์สะกด
เจ้าเชื่อ แปลว่าเจ้าเชื่อเรื่องลึกลับ เรื่องที่มองบ่เห็น
แต่ก็ว่าก็บ่เคยเชื่อปานใด แต่ว่าพอแต่ได้ฟังแล้วมันก็คือว่ามันต้องได้ มันต้องหาฟังอะ ขนาดปุ๊บนี่ ขนาดเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่ เบิ่งคลิปเบิ่งหยัง ขนาดเบิ่งแค่ในคลิปก็ยังต้องนิ่งฟังแล้วอะ นิ่งฟัง
แล้วบัดนี้ตั้งแต่น้องเข้าวงการมา มีความรู้สึกจั่งใด แบบถ้าน้องยิ้มน้องหยัง เจ้ามีความรู้สึกจั่งใด เจ้าเบิ่งในคลิป
โอ้ย เห็นเพิ่นยิ้มก็ยิ้มนำแหม
อ้าว นี่บ่
เออ เพิ่นยิ้มก็ยิ้มนำ
แล้วเคยมีน้ำตาบ่
เออ เห็นเพิ่นยิ้มก็ยิ้มนำ เห็นมันหัวเพิ่นหยังอีกอะ เออ โอเคกะ
หัวนำ
เออ
แล้วบัดนี้เคยมีน้ำตากับน้องบ่
เออ
เอาตรงเลย เจ้าบ่ต้องเว้าอายเด้ เอาออกคลิปเลย
มีแค่น้ำตาซึมๆ มา
มันซึมแนวไหน มันไหลออกมาเองบ่หรือแนวไหน
สิไหลมาเอง บางเทื่อนี่ฮะ บางเทื่อเห็นน้องเศร้าๆ มาปุ๊บนี่
มันดันขึ้นเลยบ่
เออ ดันมานี่
เออ
ก็สิซึมมา
บัดนี้ฮู้บ่ว่าเป็นหยังของคือน้ำตาไหลบัดนี้
ฮะ
ฮู้ตัวบ่ว่าเป็นหยังคือน้ำตาไหล
บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกัน
เออ บ่ฮู้คือกันนะ
หลายๆ คนเป็นคือเจ้า
เออ บ่ฮู้คือกันว่า แต่มันสิไหลออกมาเองอะนะ
นั่นแหละ หลายๆ คนเป็นคือเจ้า โอ้ เอาแต่เพลงแรกเลย เพลงหอบฝัน
หอบฝันนะ
น้ำตาไหลตั้งแต่หอบฝัน
แม่นอยู่ หอบฝันนะ
มันเข้ากับชีวิตเพิ่น
เออ เข้ากับชีวิต
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ น้องลำบากมาหลาย
ลำบากหลาย
สตอรี่น้องเก่าๆ ที่ว่าบอสโจเฮ็ดไว้อะ นั่นคือชีวิตจริงเพิ่น เอาง่ายๆ คือน้องลำบากมาอีหลี น้องแบบ แล้วก็เจ้าเห็นบ่ เวลาน้องเห็นคนที่ลำบาก เจ้าเห็นคลิปอยู่เนาะ
เห็นอยู่
เออ เจ้าเห็นคลิปปุ๊บแล้วเจ้ามีความรู้สึกจั่งใด ปลื้มใจ ภูมิใจบ่
แล้วก็
บ่ เวลาเห็นน้องแหม เห็นน้องเอานั่นเอานี่ให้คนแบบบ่มีเนี่ย เห็นนำหน้าเซเว่น
ดีใจนำน้องแหม ดีใจนำ
เออ
ดีใจนำ เมื่อเห็นเพิ่นได้ เพิ่นได้ โอ้ ดีใจนำ ดีใจนำ
ภูมิใจ
ภูมิใจ เออ
ภูมิใจกับคนที่เฮาฮักเพิ่น เออ เอ็นดูเพิ่น
เออ
แล้วก็ติดตามเพิ่น
แล้วติดตามเพิ่น
แล้วก็เชื่อว่าเอฟซีก็สิติดตามสิตลอดไป
เออ แม่นอยู่
ก็สิอยู่เคียงนางเคียงข้างน้อง
อยู่เคียงข้างไว้
ตลอดไป เออ แม่นบ่ ก็คือว่ามันหลายๆ อย่าง
หลายๆ อย่าง
ผมว่าแหละ เด็กน้อยผู้นี้ เป็นเด็กน้อยบ้านเขาเจ้า เจ้าว่าเนาะ
เออ เป็นเด็กน้อยบ้านๆ
เออ
บ่มีปรุงแต่ง บ่มีหยังอะนะ
นั่น
มาก็ตามคือตามภาษาของนางไป
เออ อยากเว้าหยังก็
อยากเว้าหยังนางก็เว้าไป
เว้าแบบออกจากใจจริงไหม
เออ แม่นอยู่
คนบ่ได้ คนตั๋วคนบ่เป็นไหม
เออ คนตั๋วคนบ่เป็นนะ
เออ แล้วก็น้องเป็นคนที่รักเอฟซีมากๆ
แม่น
บ่ฮู้ว่า
รักเอฟซีเด้
มักแบบเพิ่นแคร์เอฟซีหลายเด้อีหล่า
แม่นอยู่
นี่ไง แบบนี้เอฟซีก็เลยบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่น
บ่ถิ่มปา
เอฟซีทั่วโลกบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่น รวมทั้งเฮานี่แหละ รวมทั้งหลายๆ คนทั่วโลกอะเนาะ นั่นแหละ นี่คือความน่าฮัก
ความน่าฮัก ความนี่ของเพิ่นเนาะ
เออ เพิ่นมีเสน่ห์ในตัวเพิ่น
มีเสน่ห์อยู่หม่องนี้ล่ะ
เวลายิ้ม เวลายิ้มเจ้าใจละลายเลย ยิ้มงามคือหยัง ยิ้มน่าฮักคือหยัง
ยิ้มก็
เอาเวลาเพิ่นยิ้มแหม
เออ เพิ่นยิ้มก็ยิ้ม
เออ ยิ้ม ยามเพิ่นยิ้มเพิ่นหัวแหม ตาฮักคือหยังนี่
เออ ตาฮัก เออ
นั่นแหละ
ยามเพิ่นเฮ็ดหยังทะเล่นทะเล่น ท่าทะเล่นทะเล่น
นั่น เฮ็ดให้พ่อแม่มีความสุข
นี่ล่ะ
เออ เจ้าเบิ่งแล้วเจ้ามีความสุขบ่
นี่ล่ะ มีความสุข
นั่น เจ้าเคยเป็นซี้มาก่อนบ่ เจ้าตั้งแต่
บ่
เท่าซุมื้อนี่
เออ บ่เคยเป็นจังซี่เลย
แม่นบ่
เออ ขนาดเนี่ย เบิ่งพวกมองแค่พวกเบียร์พวกหยังมาก็ๆ
ก็ซื่อๆ
ก็ซื่อ
แต่ว่าเบิ่งอีหล่านี่เป็นไงบัดนี้ มีความสุข
มีความสุข ยิ้ม เห็นนางยิ้มก็ยิ้ม
นี่ไง เออ ก็ผมก็เลยบอกว่านางเป็นคนที่มอบความสุข มอบรอยยิ้ม มอบเสียงหัวเราะให้พ่อๆ แม่เอฟซีทั่วโลก วันนี้นางก็อยู่ในใจของพ่อๆ แม่เอฟซีทั่วโลก
แม่นอยู่
แล้วพ่อๆ แม่เอฟซีทั่วโลกก็อยู่ในใจนาง
แม่น
เป็นหยังคือจั่งเพิ่นยิ้มเจ้าคือยิ้มตาม เป็นหยังเพิ่นหัวเราะคือหัวเราะตาม เพราะผู้เจ้าเอาใจให้นางเบิดแล้ว เชื่อผมบ่ นี่แหละพี่น้อง นี่คือความในใจของเอฟซีหน้างานมื้อนี้ครับ ลาดพร้าว 103 ครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปอะไรครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป ให้กำลังใจเพิ่นนะครับ ให้กำลังใจในการทำงานเนาะ แม่นบ่ ครับ เบิ่งคลิปแล้วมีกำลังใจในการเฮ็ดงาน
ครับ
มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป เบิ่งอีหล่าแล้วเนาะ นั่นแหละครับ คอมเมนต์เข้ามาหลายครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ช่องวุฒิเจริญทรัพย์ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ